เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา พันเอกสมบูรณ์ ณ หนองคาย เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ลงพื้นที่สังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ประจำปี 2563 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอ อำเภอเมือง และอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมี พันเอก รวิรักษ์ สัตตบุศย์ ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 22 ประธานคณะกรรมการการตรวจเลือก คณะที่ 2 และพันโท ณรงค์ชัย นิตยสุทธิ์ ผู้บังคับกองพันทหารราบ มณฑลทหารบกที่ 21 ประธานคณะกรรมการการตรวจเลือกคณะที่ 3 ให้การต้อนรับ ต่อจากนั้น เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ คณะกรรมการการตรวจเลือก และทหารกองเกินที่เข้ามารับการตรวจเลือก โดยได้เน้นย้ำตามนโยบายสั่งการของผู้บัญชาการทหารบก ในเรื่องการร้องขอเข้าเป็นทหารกองประจำการ การตรวจเลือกจะต้องดำเนินการอย่างโปร่งใส ยุติธรรม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง และแนวทางการตรวจเลือกปี 2563 ตลอดจนการอำนวยความสะดวกให้กับทหารกองเกินที่เข้ามารับการตรวจเลือก รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจบุตรหลาน โดยได้กำชับและเน้นย้ำเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการเว้นระยะห่างทางสังคมของทหารกองเกิน และประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจสำหรับการตรวจเลือกในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แบ่งเป็นพื้นที่การตรวจเลือกเป็น 3 คณะ ครอบคลุมพื้นที่ 18 อำเภอ ดำเนินการตรวจเลือกห้วงวันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2563 มีทหารกองเกินเข้ารับการตรวจเลือกจำนวน 5,154 คน จำนวนที่จะต้องส่งเข้ากองประจำการ 1,638 คน มีทหารกองเกินแสดงความจำนงร้องขอเข้ากองประจำการเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา โดยมียอดร้องขอห้วงวันที่ 26 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม 2563 จำนวน 488 คน คิดเป็นร้อยละ 29.79 ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน